อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องไปหาปลากันนะครับ ครับเริ่มออกจากบ้านครับผม มื้อนี้ใส่กล้อง แอ็คชั่น แคมนะครับทดลองแต่เสียงบ่ดี นี่อาศัยเป็นเสียงพากย์เอาครับ นี่ครับไปครับรถคู่ใจไปเลยครับ ไปลุ้นกันว่า สิหาแบบใดสิได้บ่ได้ครับผม นี่ครับเริ่มออกจากบ้านแล้วครับ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับน้ำอยู่บ่ไกลนะครับ ขี่รถไปก็ประมาณ กิโลนึงครับอยู่ตีนบ้านนี่นะครับ นี่ครับนี่ก็ลงไปนี่ก็พอแล้วครับเป็นเดินครับผม เดิน กว้างๆครับ เป็นเขื่อนนะครับ สองฝั่งนี้เป็นคอกควายคอกแพะ เข้าเจ้าครับผมอันนี้ก็ เริ่มถึง ตีนบ้านแล้วครับ ทางก็ลำบากเนี่ยครับ นี่ก็มันมาจับจอง เฮ็ดคอกควายคอกหยังครับ น้ำเซาะครับช่วงนี้หน้าฝนน้ำเซาะในน้ำ ก็เริ่มเห็นน้ำแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับนี่ครับอุปกรณ์จับปลาเฮาก็อยู่ในนี้นะครับ นี่ครับหลักมัน ยกเบิ้งครับว่าจะมีบ่ นี่ครับ เป็นรอบครับนี่ เป็นรอบนอนครับผม เบิ้งว่าได้บ่ อืมบ่มีครับผมหลังนี้บ่มี นี่ใส่เป็นแผงครับ ชุดนี้ใส่เป็นแผงสามหลัง ลึกเนี่ยครับนี่ต้อง ลงครับนี่เขายากเป็นป่า บรรยากาศดีครับภูเขาแม่น้ำ ถอดส่งมันครับต้องถอดส่ง นี่ครับหลังที่สอง ยกเบื้องหลังที่สองครับ โอ้บ่มีคือกันครับหลังนี้ ครับหลังใกล้ๆกันหลังที่สามครับผม ต้องเลี่ยงกันดีๆกันครับ อืมบ่มีครับสามหลังนี้เลี่ยงกันบ่มีเลย เนี่ย ไปเบื้องหลังเดียวครับนี่ใส่เดียว ข้างๆตะไคร่กงของ เขตห้ามล่าเขาครับ นี่มันใส่เดียวครับเบิ่งกันมีป่ะ กระติกมัดไปครับกัน หลงครับ อ๋อมีครับมีตัวนึงมีตัวนึงอยู่ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวงามอยู่ ต้องยกยางมาใส่เรือครับย่านขาดก็ย่านขาดนะครับรอบก็เริ่มพูแล้ว นี่ครับแกะก้นเทครับ นี่ครับในตัวนึงแล้วครับ เทเสร็จก็มัดไว้คือเก่าครับ แล้วก็ใส่ไว้คือเก่าครับ นี่ครับกลมตรงก้นมันต้องกดให้มันจมๆครับให้เรียบ กับดินดีๆครับ พาไว้เข้า เดี๋ยวสามหลังนี่เดี๋ยวเอามาใส่เดียวเลยครับเอามาใส่เดียวลองเบิ่ง เพราะว่าใส่เป็นแผงนี่บ่ถือครับ เดี๋ยวย้ายมาใส่เป็น หลังไผหลังมันเลย ใส่แล้วก็เอาไม้เสียบขัดไว้จักหน่อยครับ กันมันเป๋กันมันดิ้น อีกสองหลังนี่ก็ใส่ใกล้ๆกันนี่แหละ ใส่เสร็จแล้วก็ไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ หลังต่อไปก็บ่ไกลนะครับนี่ ยาวเลยครับติดติดกันไปนี่แหละครับ ใส่ ไกลบ่ได้ครับขอ เจ้าอื่นก็มีใส่ครับบ่มีหม้องใส่ก็หาใส่ยาก เพราะว่าเพิ่นก็หากินคือกันครับ ใส่ได้ ใส่ก็ใส่ติดติดกันไปเลยครับ มีทั้งเบิดก็สิบ สิบสี่หลังครับรอบนอนก็ เจ็ดหลัง รอบตั้งก็เจ็ดหลังครับเดี๋ยวไปเบิ่งรอบตั้งครับ นี่ครับรอบตั้ง รอบยืนครับ รอบตั้งรอบยืนนั่นแหละครับ เบิ่งลองเบิ่งสิหมานบ่ ลากออกจักหน่อยก่อนเคียง อืมอืม ปึ๊บ อ๋อมีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ ดินอยู่ครับ เนี่ยกล้องเห็นบ่นี่กล้อง นี่ครับ ตัวน้อยๆครับสองตัว โจกเอาเลยครับ ขันน้อยตัวโจกเอา ขันหลายๆตัวก็หยิบ เปิดก้นมันครับ รอบนี้ประมาณเจ็ดเส้นครึ่งนะครับรอบนี้ ติดกับติดตัวปลากับปลาแปดเส้นครับ ตัวงามๆครับตัวน้อยกว่านี้ก็ บ่เป็นตะกินนะครับปล่อยไปก่อน มีปองขาดครับนี่เดี๋ยวมัดไว้จักหน่อยกัน ครับสิใส่ไว้คือเก่าแล้วครับบ่ได้ย้ายไปทางใดดอกน้ำก็บ่ทันขึ้นหลายปานใด คันน้ำท่วมแล้วครับก็จะได้ย้าย ครับ เสร็จแล้วเอาไม้สัก ค้ำไว้จักหน่อยครับ กันลมพัดลมครับ เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับ ก็จะเป็นรอบนอนคือรอบยืน นี่ครับอยู่ในนี้ละ อ้าว ก้นคือลอยๆครับนี่ ธรรมดาจมเลยนี่ โอ้โหมีปลา มีปลาครับโอ้ดินแห้งครับดินแห้งจัก ดินแห้งครับ หลังนี่ เนี่ยมีจักตัว โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นี่ สามตัวสี่ตัวแล้วครับ หมานหมานอยู่หลังนี่ครับถึงว่าแล้วไหม ก้นรอบมันลอยๆใส่มันดันขึ้นมาครับ นี่ครับตัวงามๆเลยครับนี่ มีตัวน้อยแถมตัวหนึ่งครับ เอาออกมาทำไม โอ้ยเกาะครับเกาะตะข่ายเขา เทหมานครับหลังนี้ส่งหมานอยู่ สามตัวใหญ่ๆนี่ก็ เกือบสามโลแล้วครับตัวละโลตัวละแปดขีดเก้าขีดแล้วครับ นี่ครับธรรมดาผมนี่ใส่นี่นี่นะครับต้องกดให้มันจมนะครับน้ำก็ท่วมรอบอยู่แล้ว ว่างหันมันฟูขึ้นมา นึกว่าคนเบิ่งบ่แม่นปลามันดันขึ้นมาครับ นี่ครับรอบมันสิจมแบบนี้เลย มีทั้งหลักทั้งขวดน้ำนะครับ กันหลงกันลืมครับ ไปหลังต่อไปกันครับ หลังต่อไปก็เป็นรอบ ยืนครับ ผมมีหลักครับอันนี้มัดใส่ ตะข่ายเขา มีบ่หลังนี้ ปึ๊บ มีครับมี ตัวน้อยๆครับ ตัวน้อยตัวเดียวครับ ตัวน้อยก็ติดตัวซ้ำนี่ก็รอดแน่บ่รอดแน่ครับ รอบยืนอาศัยว่ามันใส่ง่ายแน่ครับ บ่ได้ลงน้ำ บ่ได้ลงน้ำยามครับ ยามใส่ก็นั่นแน่แต่ยามยามนี่ยามง่ายครับ ไปต่อครับยังบ่ทันเบิด นี่ก็เป็นรอบยืนอีกหลังหนึ่งครับ มีบ่หลังนี้ บ่มีครับหลังนี้บ่มี นี่นะครับพี่น้องผลงาน มื้อนี้ครับผม คลิปที่ติดปลานี่ที่ได้ปลานี่ก็ จะหายไปใส่คลิปหนึ่งครับ นี่ก็เลยถ่าย ตอนผลงานได้ร่วมๆกันแล้วครับ สวัสดีครับ